สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะคะ เงินไล่ล่าคนแบบนี้ คุณเก็ตคำนี้ไหมคะว่าเงินไล่ล่าเนี่ย ที่ผ่านมาเราถูกสอนว่ายังไงคะ ที่ผ่านมาเราถูกสอนให้ไล่ล่าเงิน ลูกต้องทำงานหนักๆ ลูกต้องอุทิศตัวเอง ลูกต้องถวายชีวิต เพื่อที่ลูกจะได้ไต่เต้าตัวเองให้ร่ำรวยให้สำเร็จ
ใช่ใช่
นี่คือคำสอนที่เราได้รับกันมาถูกไหม แต่ในยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อนแล้วนะคะ ยุคนี้คือยุคที่เงินอ่ะ มันไล่ล่าคุณ
อย่างเช่นตอนเนี้ย คุณอยากจะให้เงินไล่ล่าคุณถูกไหมคะหรือคุณอาจจะอยากหาเงินเพิ่มครูบาลอนบอกเลยนะคะว่าวิธีคิดเราต้องเปลี่ยนใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปไล่ล่าเงินแต่เรา มาคิดแบบใหม่ให้เงินมันไล่ล่าเราดีกว่า เพราะการที่เราไปไล่ล่าเงินนะคะเงินที่เข้ามาในบัญชีคุณนะมันจะน้อยมากๆเลยในอีกหลายๆมิตินะเพราะว่าถ้าคุณเคยฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ควอนตัมฟิสิกส์นะครับเราเนี่ยตัวเราเองมีเวอร์ชันเป็นอนันต์นะภาษาไทยเรียกว่าอนันต์เนาะแต่ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า infinity คือเรามีเวอร์ชันที่โคตรดีของเราอยู่ใน มิติไหนสักมิติหนึ่งเราสามารถไปจูนเอาตัวเราเองในมิตินั้นมาเป็นเราในปัจจุบันได้
เดี๋ยววันนี้ครูเอวาจะให้ข้อที่1ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ครูบารอนให้ข้อที่2โอเค เรามาเริ่มข้อที่1กันเลยนะคะ คุณต้องสนิทกับความปรารถนา
ว้าว
เราต้องสนิท กับความปรารถนา วันนี้ครูเอวาแชร์ไลฟ์สดเมื่อปีที่แล้วของวันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เรียนย้อนหลัง แล้วมีหลายท่านที่เรียนรู้เรื่องของการเงินแล้ว บอกเลยว่าคุณตื่นรู้เรื่องของการเงินมากขึ้นจริงไหม แล้ววันนี้ครูอยากจะมาตอกย้ำความเชื่อนั้นให้กับคุณมากขึ้นว่าทำอย่างไรให้คุณนั้นได้ขยายผลในการเสกในการเนรมิตชีวิตของคุณอย่างอัศจรรย์ใจฉะนั้นแล้วข้อที่1เป็นข้อที่ครูมั่นใจว่าไม่มีใครบอกคุณอย่างแน่นอน คุณต้อง สนิท กับความปรารถนาของตัวเอง
คำว่าสนิทนะครับคือมันเหมือนอารมณ์แบบคุณยังไม่มีแฟนและมีคนมาจีบคุณหรือคุณกำลังไปจีบเขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบนี้จีบกันได้หมดเนาะการที่คุณอยากจะมีแฟนนะครับแล้วคุณชอบคนคนนึงคุณอยากจะสนิทเขามากขึ้นถูกไหมในการทำความรู้จักหรือว่าไปหาหรือว่าอาจจะส่งของขวัญไปให้นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำกับความปรารถนา เพราะคนที่มันไม่สนิทกันมันก็จะไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกันถูกไหมแต่คนสนิทกันมันก็จะกล้าพูดกล้าคุยกันความปรารถนาก็เหมือนกันครับการที่ความปรารถนาสนิทกันกับเราเขาก็อยากจะเข้ามาหาเรามากขึ้นจริงป่ะคุณอยากได้อะไรบ้างในชีวิตนี้เสื้อผ้างานเงินความรักความสัมพันธ์มันจะเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นถ้าคุณสนิทกับมัน
คือถ้าจะพูดกันแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะคือเมื่ออะไรก็ตามนะที่ความปรารถนาของคุณ
อืม
อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณต้องการเป้าหมายอ่ะครูถามทุกคนวันนี้เราจะช่วยกันพิมพ์นะคะ
อืม อืม
คุณปรารถนาอะไรพิมพ์ลงมาคนละหนึ่งอย่างได้ไหมเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง
อืมอืม เล็กใหญ่ได้หมดนะครับเล็กใหญ่ได้หมด
คุณปรารถนาสิ่งใด
อืม
คุณแบบมีความฝันคุณมีเป้าหมายอะไรคุณพิมพ์ลงมาคนละหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูเอวาเนี่ยจะยกตัวอย่างแบบให้มันชัดเจนให้มันตรงกับคุณทุกคนเลยนะคะถ้าวันนี้คุณไม่สามารถที่จะตอบสิ่งที่ครูถามได้ว่าฉันคือคนสำเร็จแล้วฉันถามพวกเธอทุกคนตรงนี้นะคะถามทุกคนเลยว่า
อืม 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 อืม
ต้องการอะไร แล้วภายใน3วินาทีถ้าคุณไม่สามารถตอบได้ แปลว่าคุณแบบโคตรห่างไกลกับความปรารถนาของตัวเองเลย
ใช่ครูจะบอกนะคะว่าไม่ว่าคุณจะมีหนี้สินเท่าไหร่ก็ช่างอะไรที่เป็นด้านลบก็คือ negative ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องปรารถนานะครับคือตั้งเป้าไปเลยอย่างเช่นคุณมีหนี้อยู่1 ล้านบาทคุณตั้งเป้าไปเลยว่าคุณต้องการรายได้2 ล้านบาทให้มันเกินหนี้สินไปเลยเพราะยังไงเงิน2 ล้านบาทของคุณคุณไปใช้หนี้ล้านหนึ่งมันก็ยังมีอีกตั้ง1 ล้านบาทเข้าใจไหมครับเพราะ
คือเปลี่ยนหนี้สินเป็นรายได้อ่ะยกตัวอย่างเอาง่ายๆสมมติว่าคุณเนี่ย
อืม รายได้ไปเลย
ต้องการเงิน 100,000 บาท
อืม
อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณต้องการเงิน
อืม
100,000 บาท ทุกครั้งที่คุณพูด 100,000 บาท ฟังคุณนะอันนี้โหแม่งคีแพงมาก
ใช่
คุณบอกเลยมันจะไม่มีทางที่แบบคุณฟังแล้วคุณจะไม่แบบ คุณจะไม่หลงทิศหลงทางอะเอาง่ายๆ
อืม
ฟังนะ ถ้าคุณพูด 100,000 บาท แล้วคุณรู้สึกกลัวมัน คุณจะไม่มีวันได้มัน
ว้าว
เก็ตไหมถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าลดน้ำหนักอยากลดน้ำหนักค่ะครูแต่หนูไม่รู้จะทำได้ไหมคุณจะไม่มีวันได้มัน
ใช่
เพราะ คุณต้องเข้าใจอย่างนี้นะคะว่า พลังงานความปรารถนาของคุณคือพลังงาน
อืม
สิ่งที่คุณต้องการคือพลังงานตัวของคุณคือพลังงาน
ใช่
ถ้าพลังงานในตัวของคุณเป็นคลื่นความถี่ที่แบบเป็น negative อะ negative คืออะไรมันเป็นความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเป็นความรู้สึกที่แบบห่างไกล
อืม อืม
มันช่างยากเย็นจังเลยคุณจะส่งคลื่นความถี่สูงหรือต่ำเมื่อคุณส่งคลื่นความถี่ต่ำพลังการดึงดูดก็
ต่ำ ต่ำ
ต่ำจบ แต่ถ้าวันนี้คุณพูดว่า1ล้านบาทกระจอกมาก
ใช่
คุณน่ะพูด1ล้านจนชินปากและสมองของคุณจดจำภาพ1ล้านบาทเป็นแบบ
ใช่
ชินแล้วอะมันเหมือนแบบมันเป็นเรื่องกระจอกไปแล้วอะ
ใช่ มัน ใช่มันได้ง่ายๆแบบไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใช้เวลาทั้งชีวิตนะครับ1 ล้านบาทเนี่ยคือคุณคิดว่า1
ถูก
ล้านบาทมันเหมือนเงินเดือนได้ไหมเดือนละล้านอย่างเงี้ยคิดแบบให้มันง่ายไปเลยเพราะความคิดที่มันแบบส่งเสริมให้มันง่ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณง่ายขึ้นเข้ามาอะไรนะ
ต้องเบาลงนิดนึง
<laughs>
เก็ตไหมคะ
ใช่
เพราะว่าข้อหนึ่งเนี้ยถ้าเราสามารถสนิท
อืม
สร้างความรู้สึกสนิทสนมกับความปรารถนาของเราได้ทุกอย่างมันง่ายเมื่อถ้าวันนี้คุณพูดคำว่า1 ล้านบาทได้สนิทใจ
อืม
โอ้ย1 ล้านบาทคือทำให้มันเหมือนรู้สึกว่ามันเข้ามาทุกวันน่ะ
อืม
คีย์มันคือตรงนี้ คีย์มันคือเหมือนมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
คุณจะต้องทำให้1 ล้านบาทเป็นเรื่องปกติและธรรมดาในชีวิตของคุณให้ได้
ปกติ อืม
แล้วคุณจะสร้างแรงดึงดูดในชีวิตของคุณอย่างมหาศาล
อันนี้สำคัญมากๆมากๆขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้สัก20เส้นเลยนะครับสำคัญมากเพราะ การทำอะไรก็ตามเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องคิดเลยนะเหมือนกินข้าวอาบน้ำคือบางคนทำกิจกรรมในขนาดขับรถก็ตามแต่นะครับขนาดขับรถเนี่ยบางคนก็พูดไปด้วยบางคนก็มองทางมองถนนมองอะไรไปด้วยแล้วก็บางคนนะครับฟังเพลงไปด้วยคือมันทำเป็นเรื่องปกติแล้วในการขับรถมันสามารถทำกิจกรรมอื่นๆ add เข้ามาเพิ่มในการขับในตอนที่เราขับรถได้เหมือนกันถ้าคุณมีรายได้เป็นแบบหลายแสนหลายล้านบาทคุณสามารถ add สิ่งอื่นเข้ามาในชีวิตคุณได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก get ข้อนี้กันใช่ไหม เออมันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเราอะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องของพลังจิตสำคัญมากๆครูอยากจะให้ทุกคนนะคะรู้เลยว่าพลังจิตสำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคุณ
อืม
พลังจิตสำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งในชีวิตของคุณ ฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนการที่วันนี้นะคะเราจะได้อะไรก็ตามในชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวของคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ที่สุดเลยคือเรื่องที่มันจะเป็นตัว เอาง่ายๆคือมันจะขยายการเป็นของคุณ ในโลกภายในมากขึ้นถ้าภายในของคุณมันไม่ซึมซับไม่ดื่มด่ำกับพลังงานของความสำเร็จหรือพลังงานของความร่ำรวยฟังให้ดีนะถ้าหากจิตภายในของคุณไม่ดื่มด่ำไม่ซึมซับไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินกับพลังความรวย ต่อให้คุณไปทำงานหนักแค่ไหนก็ตามจิตของคุณมีพละกำลังสูงที่สุดมันจะพาคุณกลับมาสู่ที่เดิมเสมอมันจะพาคุณกลับมาสู่ความคุ้นเคยเดิมๆเสมอถ้าการเป็นของคุณคือความขาดแคลนถ้าการเป็นของคุณคือความไม่มี ต่อให้คุณทำงานหนักแทบตายคุณก็จะขาดแคลนและไม่มีเหมือนเดิมครูจึงอยากให้คุณนั้นสร้าง ความปรารถนาของคุณขึ้นมา คุณจะปรารถนาอะไรก็ได้ในชีวิตค่ะแล้วทำให้มันคุ้นเคยคุ้นชินกับคุณซะทำให้มันเป็นเรื่องปกติทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณซะ ไม่เช่นนั้นทุกอย่างมันจะยากยากยากเพราะโลกใบนี้ไม่ใช่โลกของทำสิ่งนี้จึงได้แบบนี้อีกแล้วค่ะโลกใบนี้คือคุณอยากเป็นอะไรก็ได้คุณอยากจะมีอะไรก็ได้ โลกใบนี้คือโลกแห่ง พลังทวีคูณ พิมพ์คำนี้มาอีก โลกใบนี้คือโลกแห่งพลังทวีคูณค่ะ มันไม่ใช่โลก1บวก1ได้1อีกแล้ว มันไม่ใช่โลก1บวก1ได้1แต่มันคือโลก1บวก1ได้100 1บวก2ได้50มันคือโลกแห่งการทวีคูณ ฉะนั้นถ้าคุณไม่เรียนรู้เรื่องของพลังจิตคุณจะขาดทุนทั้งชีวิต ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้แต่พลังของตัวเอง มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สิ่งภายนอก คุณกำลังใช้ชีวิตแบบขาดทุนแล้วคุณจะร้องขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ค่ะ โลกแห่งพลังงานเนี่ยมันจะมีทั้งพลังงานภายในถูกไหม
อืม ใช่ใช่
กับพลังงานของ
ภายนอก
ภายนอก
คือไอสิ่งนี้นะครับมันต้องบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างมันมีพลังงานของมันไม่ว่าจะเป็นสิ่งของผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มันมีพลังงานของมันทีนี้เราต้องการใช้จุดนี้แหละในการทวีคูณตัวเองในการจำเหมือนที่คุณวาพูดเมื่อกี้อยากจะเสริมก็คือมันไม่ใช่แค่หนึ่งคูณ หนึ่งเท่ากับ100นะแต่มันเท่ากับ infinity ได้นะครับคือคุณจะเคยเห็นนะครับว่า เวลาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จเราจะโหยหาการลงมือทำถูกไหมเราอยากจะแบบ เหมือนอยากได้เงินนะเราอยากจะแบบไปทำงานมากขึ้นรับงานมากขึ้นใช้เวลาส่วนมากกับการทำงานมากขึ้นแต่คนที่เขาสำเร็จจริงๆอ่ะเขากลับไม่ได้ใช้เวลาทำงานมากขึ้นนะเขากลับใช้เวลาในการตัด งานส่วนที่ไม่สำคัญออกไป แล้วก็ทำแค่งานสำคัญให้มันทำเงินได้ทุกคนเข้าใจอันนี้ไหมคือหลักคิดมันไม่เหมือนกันเลยยิ่งอยากสำเร็จยิ่งทำงานน้อยลงทำแค่งานสำคัญ
เหมือนคำว่าพลังทวีของครูเอวาเนี่ยมันไม่ใช่การที่โอเคคุณตั้งเป้าหมายใช่ไหมคุณตั้งเป้าหมาย100,000
เออ อืม
บาท 200,000 บาท
อืม
คือเป้าหมายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคำว่าพลังทวีเนี่ยมันไม่ใช่การที่คุณออกแรงมากขึ้นนะ
อืม อืม อืม
แต่มันคือการใช้พลังจิตที่มากขึ้น
อืม
ครูเอวา
ใช่
เรียนรู้เรื่องหนึ่งของศาสตร์กฎแรงดึงดูดนะคะเขาบอกว่า
อืม
เมื่อก็ตามที่เราเนี่ย ทำงานที่ภายนอก เยอะเกินไป มันจะทำให้เรานั้น
ไม่ได้ทำงานภายใน
ไม่มีเวลาทำงานภายในอ่ะคือเอาง่ายๆถ้าพูดถึงว่าทุกวันเนี้ยทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าตั้งตาทำงานที่ข้างนอกถูกไหมทำงานประจำเป็นเจ้าของธุรกิจรีบเปิดร้านรีบโฆษณาคือเรามุ่งหน้าทำที่ภายนอกหมดเลย
เออ อืม อืม
ทั้งที่งานภายในอ่ะมันคือการนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่ง
อืม
คือการสั่งจิตคือการคิดดีคิดบวกมันคือการที่คุณกลับมาที่ตัวเองแล้วก็
อืม
ซาบซึ้งกับสิ่งบางสิ่งในตัวของคุณอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไองานพวกเนี้ยคุณอาจจะมองว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องที่แบบมองไม่เห็นจุกไหม
อืม
แต่ครูจะบอกแบบนี้นะ ตัวคุณน่ะคือเสาสัญญาณขนาดใหญ่ แล้วในทุกๆวินาทีคุณกำลังปล่อยคลื่นความถี่ออกไปจากตัวของคุณ
อืม
และคลื่นพลังงานแบบนี้ค่ะ มันจะออกไปที่ไหนคลื่นพลังงานแบบนี้พลังงานจากตัวของคุณเนี่ยมันจะออกไปจูนค่ะจูนกับเหตุการณ์ค่ะจูนกับผู้คนค่ะจูนกับสถานการณ์ค่ะทำไมคนที่ทำหนึ่งเราได้10 เพราะเขารู้ว่าการที่เขาจูน
อืม อืม ใช่ อืม อืม
ถ้าพูดคำนี้คุณจะ มันแพงมากเลยแต่คุณจะให้นะ มันเหมือนการที่คุณปูเส้นทางด้วยกลีบกุหลาบอะ
อืมใช่
มันไม่คือคุณไม่จำเป็นต้องแบบไปคำทางข้างหน้าเอ้ยจะทำยังไงดีวะจะไปยังไงดีวะใครจะมาซื้อของเราแต่การที่คุณสั่งจิตไปก่อนเหมือนคุณปูทางไว้แล้วคุณโรยกลีบกุหลาบให้คุณพร้อมเดินแล้วอะ
ใช่ ใช่แบบว่าไม่ต้องเหมือนถ้าเป็นภาแบบในภาคอีสานนะคะมันจะมีเหมือนกับไปถางหญ้าถางทางให้มันเป็นทางใช่ไหม
มันจะมีคำพูดของอับราฮัมที่เขาพูดไว้นะเผาไอ้นะแผ้วถางแผ้วถาง
อืม แค่ถางก็คือเหมือนกับว่าเราไปทำถนนไว้แล้วอ่ะเราจะเดินทางอ่ะมันจะง่ายคุณลองนึกถึงป่าที่มันรกๆไม่มีทางเดินเลยนะเอาแบบแค่ในที่ที่แบบว่าปล่อยให้หญ้ามันรกอ่ะขึ้นมาที่ของคุณปล่อยให้หญ้ามันรกมามันไม่มีทางคุณไปถางทางไว้แล้วแล้วพอคุณจะเดินเข้าไปในตัวบ้านหรือตัวที่ของคุณมันมีทางเดินแล้วอ่ะมันง่ายกว่าถูกปะเหมือนกันความคิดของเราอ่ะจิตของเราถ้าเราถางทางนั้นไว้ก่อนว่าเฮ้ย
อุปสรรคความท้าทาย แผ้วถาง
ถ้าเราแผ้วถางให้มันเกิดทางขึ้นก่อน สิ่งที่คุณต้องการมันมาแน่นอนแล้วมันก็จะมามากกว่าที่คุณต้องการด้วยชีวิตของเราอ่ะรู้ไหมว่ามันส่งของขวัญมาให้เราตลอดแต่เราอ่ะไม่เคยแกะของขวัญเลยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ
โอ้ยแพงมาก
ปล่อยของขวัญมันทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะแล้วของขวัญนั้นอาจจะเป็นบัตรเครดิตแบบที่คุณสามารถรูดใช้จ่ายตลอดทั้งชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินด้วยซ้ำอ่ะทุกคน get ไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะครูเปรียบเทียบให้คุณฟังว่าของขวัญมันเข้ามาหาคุณมันอาจจะมาพร้อมกับรายได้มหาศาลก็ได้เหมือนตอนนี้ครูเอวาทำคอร์สยอดมนุษย์มันคือของขวัญที่จะมอบให้คุณทุกคน คุณมาเรียนอ่ะลงทุนเล็กน้อยแค่หลักพันอ่ะแต่คุณได้ของขวัญที่สามารถเอาไปทำเงินต่อได้อีกมหาศาลทำเงินกลับมาเข้าสู่บัญชีคุณอ่ะแบบ10หลัก10หลัก20หลักได้แบบง่ายๆสบายๆเพราะว่าสิ่งนี้เราสองคนทำมาแล้วนะครับเราลงเรียนและเราใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเรียนรู้นอกห้องเรียนเรียนแบบไม่ต้องลงเรียนตั้งแต่ ของครูนะเรียนไม่แบบไม่ลงเรียนตั้งแต่10ปีที่แล้วอ่านหนังสือฟรีที่ร้านหนังสือทำทุกอย่างมาจนมีรายได้มากขึ้นแล้วก็ไปซื้อหนังสือมาเป็นของตัวเองก็ลงเรียนคอร์สสัมมนาจากคนที่เรามั่นใจแล้วครูเอามาพัฒนาเป็นตัวครูบอลในวันนี้ครูทำเงินกลับมามากกว่าที่ครูลงทุนไปเป็นหลายร้อยเท่าอ่ะทุกคนเข้าใจไหมแล้วมันก็ยังอยู่ในหัวครูอยู่ในตอนนี้คอร์สต่างๆที่ครูซื้อมันก็ยังอยู่ในชีวิตของครูครูยังกลับไปเรียนอยู่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกคุณทุกคนนะคะว่าคอร์สยอดมนุษย์เนี่ยคุณคงต้องลงเรียนนะใช้คำว่าต้องลงเรียนเลยเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างที่มันเปลี่ยนชีวิตเราสองคนแน่นอน
อืม เมื่อคืนนั่งทำจนถึง ตี 4
อืม
มีใครอยากได้สักคีย์ไหมเดี๋ยวปล่อยให้คีย์หนึ่งแล้วค่อยแจ้งราคาพิเศษแล้วกันไม่ได้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนี้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมัน
อืม
อยากจะบอกกับทุกคนว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ สิ่งตรงหน้าที่ทุกคนเห็น ในบางครั้งชีวิตของเราในบางครั้ง เรามักจะคิดว่าเรามีมันได้แค่เนี้ย เรามักจะคิดว่า นี่แหละชีวิตฉัน แต่ครูจะบอกว่า ชีวิตที่แท้จริงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าคุณหรอก ชีวิตที่แท้จริงอ่ะมันคือชีวิตที่อยู่ในหัวของคุณ ถ้าคุณคิดอะไรได้คุณจะเนรมิตมันได้นะคะคือ เปลี่ยนตัวเองมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเหมือนบางคนเนี่ยเชื่อไหมอันนี้ขอเล่าแบบตลกตลก ได้ไหมเล่าแบบตลกตลกนะ คือบางคนก็จะมีความคิดว่า ไอการที่เรามาสอนแบบนี้มันเหมือนแบบ โอ๊ยทำให้ตัวเองมันดี คือ ไปทำให้ตัวเองมันดีขึ้นเถอะไม่ต้องมาสอนคนอื่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมองว่าการที่เรามาแบ่งปันอย่างเงี้ยมันแบบบางคนมัน รำคาญสายตา
คนขี้หวง
รับราคาพิเศษไปเลยละกันสำหรับ สัมมนายอดมนุษย์นะคะที่เรียนสดในวันพรุ่งนี้ แล้วนะคะที่ เราจะได้เจอกัน ฉะนั้นแล้ว วันนี้ราคาเท่าไหร่
วันนี้นะครับยังให้ราคาที่ยังคุ้มค่าอยู่นะ8,990
ตอนนี้
บาท
ตอนนี้ 8,990 บาทได้คอร์สออนไลน์และได้เจอตัวครูเอวานะคะที่โคตรคุ้มค่ามากๆเหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่เราจะได้เจอกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
ตัดสินใจพาตัวเองมานะที่ LINE แอดที่
อืม
LINE แอดด้านบนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครฟังนะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคุณคู่ควรกับความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมความลับบางอย่างมันแลกด้วยการที่คุณจะต้องลงทะเบียนเรียนเพื่อมันค่ะทำให้ตัวเองนะคะยิ่งใหญ่เจริญเติบโตก้าวหน้าก้าวกระโดดในชีวิตและทำให้การลงทุนของคุณในครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตลอดไป และคอร์สเรียนยอดมนุษย์นี้มันไม่ใช่แค่คอร์สเรียนที่ มันไม่ใช่คอร์สสำหรับใครบางคนอะมันเป็นคอร์สสำหรับคุณทุกคนแล้วก็เนื้อหาเมื่อคืนนี้คุณนั่งทำจนถึง ตี 4ครูรู้เลยว่ามันโคตรล้ำค่าใครก็ตามที่ล่วงรู้ความลับ ในคอร์สเรียนนี้คุณจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตของคุณตลอดไปเลิกค่ะเลิกที่จะปลอมตัวเป็นคนยากจนเลิกปลอมตัวเป็นคนที่ไม่มีเงินพอใช้คุณสามารถนิยามตัวเองได้คุณสามารถนิยามความสำเร็จของตัวเองได้ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นใครก็ตามคุณมีเวลาเหลือๆในการสร้างตัวเอง และมันจะโคตรดีมากๆที่ปี 2566 นี้มันจะเป็นปีของคุณอย่างแท้จริงนะคะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคานี้ มันราคาที่สุดแล้วอะเพราะว่าหลังจาก พรุ่งนี้นะครับ
เอาเป็นว่าราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆยังไงการลงทุนคุ้มค่าเสมอจะคุณจะลงราคาไหนแต่ถ้าลงตอนนี้คุณจะได้ราคาที่คุ้มค่าที่สุดโอเคไหม
เดี๋ยวครูให้คีย์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวครูไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูให้คีย์สุดท้าย
เต็มที่
โอเคขอบคุณครูบารอนมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวครูให้คีย์สุดท้ายก่อนที่ครูจะไปทำธุระต่ออีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วนะคะแล้วก็จะเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะอยากเจอทุกคนเลยนะคะเหลืออีกแค่2ที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะอีกแค่2ที่สุดท้ายเท่านั้นราคา 8,990 ไม่ว่าจะราคาไหนการมาเจอกับการที่คุณพาตัวเองมาเจอครูเอวามันคุ้มค่าหมดนะคะใครอยู่สปป.ลาวสามารถลงเรียนออนไลน์ได้ครูก็แบบแอบไปส่องเพจตัวเองมาเหมือนกันนะคือได้รู้ว่าลูกศิษย์สปป.ลาวเยอะมาก เดี๋ยวมีโอกาสต้องได้เจอกันนะคะชาวสปป.ลาวนะคะ คีย์สุดท้ายก่อนจบ เอาอะไรดีเอาอะไรดี พร้อมนะพร้อมนะพร้อมยัง เดี๋ยวครูจะให้คีย์แพงเรื่องของการเงิน แล้วครูจะบอกเลยว่าวิธีการนี้ทำให้คุณดึงดูดเงินได้ง่ายมากเอาไหม ดึงดูดเงินได้ง่ายมาก คำนั้นก็คือ ฉันมีปัญญาซื้อพิมพ์ลงมาค่ะ ฉันมีปัญญาซื้อค่ะ อย่าให้ สิ่งใดก็ตามมาข่มตัวคุณนะคะบางอย่างมันใหญ่กว่าตัวคุณใช่ไหมสินค้าบางอย่างราคามันสูงราคามันแพงใช่ไหมทุกครั้งที่คุณปรารถนาสิ่งใดแล้วคุณรู้สึกว่าอุ้ยมันแพงจังเลยมันเกินเอื้อม คุณกำลังให้สิ่งภายนอกมันข่มความยิ่งใหญ่ในตัวของคุณและมันจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นตลอดไปค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันมีปัญญาซื้อคุณเดินไปที่ไหนก็ตามนะคะคุณเดินไปห้างสรรพสินค้าคุณไป ช้อปปิ้งคุณเดินเล่นคุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่โรงแรมค่าที่พักค่าเครื่องบิน บอกกับตัวเองค่ะ แม้วันนี้เงินในกระเป๋าของคุณมันยังไม่พร้อมที่จะรับใช้คุณแต่คุณจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณปรารถนาสิ่งใดแล้วคุณบอกกับตัวเองว่าฉันมีปัญญาซื้อ สิ่งเหล่านั้น มันจะวิ่งเข้าหาคุณ จงทำตัวเองให้เหนืออย่าทำตัวเองเป็นใต้ล่าง โหยแพงมาก พิมพ์มาอีกวันนี้ปล่อยคีย์หนักมากพิมพ์มาอีก จงทำให้ ตัวเราเหนือ พิมพ์ว่าอะไรล่ะ ทำให้เราเหนือ เหนือกว่าสิ่งที่ต้องการ คือถ้าอะไรก็ตามที่มันข่มคุณอะอะไรก็ตามที่มันใหญ่กว่าคุณอะคุณจะไม่ได้มันอะ คุณจะพูดแบบตรงนี้เลย แพงในแพงถูกต้องฉันมีปัญญาซื้อฉันมีปัญญาซื้อ ครูจะเฉลยคำตอบนะเงินมันคือพลังงาน เงินมันคือพลังงาน และมันจูนกับคนที่อยู่เหนือมันเท่านั้น เงิน มีสองสถานะนะคะ ถ้าคุณต้องการทำงานกับเงินคุณจะสามารถทำงานกับเงินได้สองสถานะ สถานะที่หนึ่งคือคุณคือนายของเงิน กับสถานะที่สองคือคุณเป็นทาสมัน มันเป็นเจ้านายคุณ แล้วสังเกตยังไงคะครูสังเกตยังไงว่าเราเป็นทาสมันเราเป็นนายมัน ถ้าทุกวันนี้คุณทำทุกอย่างเพื่อเงิน คุณทุกข์ใจก็เพราะเงิน คุณมีความสุขได้ก็เพราะเงิน เงินมันคือนาย ชีวิตของคุณ แล้วคุณจะเป็นบุคคลที่ไล่ล่าเงินทั้งชีวิต แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมาเรียนกับครูแล้วคุณเปลี่ยนตัวเองคุณปรับสถานะของคุณต่อให้วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นคุณคือผู้ควบคุมความสุขในชีวิตของคุณ เงินไม่ได้มาทำให้คุณนั้นทุกข์ใจเงินไม่ได้มาเพิ่มความสุขเพราะคุณมีความสุขอยู่แล้วแต่เงินมาขยายผล บางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณถ้าคุณเป็นคนดีเงินจะขยายผลความดีของคุณแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีเงินก็จะขยายผลความไม่ดีของคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในสถานะของการไล่ล่าเงิน คุณกำลังอยู่ ในรูปแบบของการเป็นทาสมัน การเป็นทาสของเงินโคตรน่ากลัว มันจะสั่งให้คุณออกไปหามันทุกวัน มันจะเป็นเจ้านายคอยจูงจมูกคุณ เคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะ เงินน่ะ ถ้าคุณอยู่กับมันดีๆคุณเข้าใจเงินเงิน จะเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตของคุณ แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่เก็ตไม่เรียนรู้เรื่องของการเงิน พลังงานของเงินมันจะทำให้คุณกลายเป็น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดได้ คุณจะเคยเห็นบางคนที่มีอำนาจเรื่องของการเงินและเป็นคนที่แย่มากเป็นคนที่ไม่ดีมากๆเยอะถูกไหมกับคนที่มีเงินแต่จิตใจ ใจบุญจิตใจดี เงินไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นยังไงเงินมาขยายผล พิมพ์คำว่าเงินเป็นตัวขยายผลลงมาค่ะทุกคนพิมพ์เลยค่ะเงินคือตัวขยายผลค่ะ พิมพ์ลงมาเลยค่ะเงินคือตัวขยายผล คุณเป็นแบบไหนเงินจะเข้ามาขยายตัวตนของคุณแบบนั้น คุณชนาพรสวัสดีค่ะ ฉะนั้นแล้ว วันนี้เอาเงินมา ทำให้ตัวของคุณเจริญเติบโตค่ะ ลงทุนที่มันงอกเงยงอกงามค่ะ สัมมนายอดมนุษย์ เจอกันครูพูดแค่นี้ LINE แอดด้านบนนี้เลย นะคะ เป็นคอร์สเรียนที่ครูขายทุกวัน และครูมีความสุขทุกครั้งที่ครูได้ขายมัน ทำไมครูต้องกลัวที่จะขายมันด้วยอ่ะ เมื่อวันนี้คุณรู้ว่าสินค้าของคุณมันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อ่ะ คุณจะเก็บมันไว้หรอ หรือวันนี้คุณจะบอก คุณอยากจะบอกเขา คุณอยากจะป่าวประกาศ คุณไม่อยากทำทุกอย่างเพื่อให้คนได้ใช้สินค้าของคุณ คอร์สของครูก็เช่นเดียวกันค่ะ ครูรู้เลยว่าคอร์สของครูมันจะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนมากมายค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนคนที่พร้อมเปลี่ยนจริงๆ และคนที่พร้อมเปลี่ยนคือคนที่กล้าลงทุนค่ะ วันนี้ครูไปแล้วนะคะ รักทุกคนมากๆ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะมีบรรยากาศมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ ขอทุกคนมีความสุขในชีวิต วันนี้ครูไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะ รักทุกคนเลย ขอทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ขอทุกคนมีความสุขในชีวิตนะคะ ครูนะคะ ครูมันมีแต่ให้อ่ะทำไงได้เนาะ มันก็มีแต่ให้อ่ะ เรารอดแล้วอ่ะ เราอธิษฐานจิตเลยว่าถ้าเรารอดแล้วอ่ะ เราจะช่วยเหลือให้ผู้คนรอดมากขึ้น แล้วครูก็รักษาสัจจะตัวเองจนถึงวันนี้ ตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมาที่ครูรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ วันนี้ครูยังคงรักษาสัจจะตัวเองในการช่วยเหลือผู้คน และอยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาเรียนรู้ในทุกๆครั้งที่ครูมาแบ่งปันนะ รักทุกคนนะคะ รักทุกคนมากๆ เดี๋ยวครูไปแล้ว บ๊ายบาย